บิวกิ้นฮอตทุกเทศกาลแฟนรวมโมเมนต์ตอนเด็กทำแฮชแท็กเบบี้บิวก้อนจะครองทวิตฮอตติดเทรนด์ บิวกิ้นพุฒิพงศ์ฮอตทุกเทศกาลในวันเด็กปีนี้แฟนๆรวมโมเมนต์ของเด็กของบิวกิ้นทำเอาแฮชแท็กเบบี้บิวก้อนจะครองทวิตฮอตติดเทรนด์ เป็นขวัญใจแฟนๆและฮอตทุกเทศกาลจริงๆสำหรับหนุ่มฮอตบิวกิ้นพุฒิพงศ์ที่ในวันเด็กแห่งชาติปีนี้แฟนๆได้รวมโมเมนต์ความน่ารักของหนุ่มบิวกิ้นตอนเด็กมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน พร้อมกับติดแฮชแท็กเบบี้บิวก้อนจะครองทวิตจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ตามธรรมเนียมเหมือนเคย เห็นแต่ละรูปแล้วขอบอกเลยว่าบิวกิ้นฉายแววหล่อมาตั้งแต่เด็กจริงๆโดยเฉพาะรอยยิ้มที่หวานกระชากใจสุดๆ